สวัสดีค่ะสวัสดีเด็กๆระดับชั้นป .4 ทุกคนนะคะวันนี้พบกับคุณครูอ้อมนะคะในวิชาประวัติศาสตร์นะคะระดับชั้นป .4 วันนี้เนื้อหาที่คุณครูจะเพิ่มเติมจากครั้งที่แล้วนะคะคือเรื่องหน่วยการเรียนรู้ที่1นนะคะเรื่องการใช้ทศวรรษศตวรรษและสังกษวรรษเพื่อทําความเข้าใจช่วงเวลาในเอกสารนะคะสําหรับเอกสารอ้างอิงประกอบนักเรียนดูหนังสือวิชาประวัติศาสตร์ของตัวเองนะคะ หนังสือวิชาประวัติศาสตร์เนื้อหาที่อยู่ในคลิปนะคะจะอยู่ในหน้าที่12 13นะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะครูได้พูดถึงความหมายของคำว่าการใช้ทศวรรษศตวรรษและสหัสวรรษนะคะส่วนในชั่วโมงนี้นะคะคุณครูจะสอนเรื่องการใช้ทศวรรษศตวรรษ และสหสัสวรรษเพื่อทำความเข้าใจใช่วงเวลาในเอกสารค่ะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะเรามาดูสาระสำคัญกันก่อนค่ะการระบุช่วงเวลาในเอกสารทางประวัติศาสตร์นิยมระบุทั้งช่วงเวลาที่ชัดเจนและระบุช่วงเวลากว้างๆทั้งทศวรรษศตวรรษและสหสัสวรรษเพื่อให้สามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างถูกต้องและชัดเจนค่ะ เราเริ่มเรียนกันเลยนะคะการใช้ทศวรรษศตวรรษและสหสสวรรษเพื่อทําความเข้าใจในเอกสารนะคะในเอกสารต่างๆเช่นหนังสือพิมพ์บารสารสารคาดีเอกสารทางประวัติศาสตร์ จะมีการบอกช่วงเวลาเป็นทศวรรษศตวรรษและสหศส,สวรรษปรากฏอยู่การศึกษาเกี่ยวกับการใช้ทศวรรษศตวรรษและสหศส,สวรรษทําให้ทราบว่าเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะเรามาดูตัวอย่างจากหนังสือกันนะคะ ในหนังสือเขาบอกว่าหนังสือการขุดค้นทางโบราณคดีในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยของรรกรมศิลปากรระบุว่าวัดศีสวายสร้างขึ้นในพุทธศัตวรษที่18เช่นเดียวกับสารตาผ้าแดงและโบราณสถานที่วัดพระผา,ผาหลวงในตัวอย่างนี้นะคะนักเรียนจะเจอคำว่าพุทธศัตวรษที่18 พุทธศตวรรษที่18หมายถึงอะไรคะหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่พุทธศักราช1,701ถึงพุทธศักราช1,800นั่นเองคะ่ะเรามาดูตัวอย่างจากหนังสืออีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าหนังสือนคอรหลวงของไทยของสำนักพิมพ์เมืองโบราณระบุว่าราวคริสตศตวรรษที่2ลงมามีชุมชนที่มีการติดต่อก,กับอินเดียเกิดข,ขึ้นแล้วในบริเวณเขตชายทะเลของอ่าวไทยโดยเฉพาะในเขตลุ่มน้ำท่าจีนและบริเวณลุ่มน้ำบางประกงนะคะในบทความนี้นะคะนักเรียนจะเจอคําว่าคริสตศตวรรษที่สงลงมานะคะหมายถึงอะไรคริสตศตวรรษที่สหมายถึง ช่วงเวลาตั้งแต่คริสต์ศักราชที่101ถึงคริสต์ศักราช200นั่นเองค่ะต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างจากบทความกันบ้างค่ะ บทความก็คือร่วมเปิดชีวิตปู่เย็นเท่าใจทรณงวัยกว่าสิบทศวรรษคุณเคยตั้งคำถามให้กับตัวเองหรือไม่ถ้าวันหนึ่งคุณมีอายุ100ป่ปีวันนั้นคุณจะเป็นอย่างไรอยู่กับใครอยู่ในสภาพไหนและที่สำคัญการมีชีวิตในวัยชราของคุณในวันนั้นจะเป็นอย่างไรคนคน้นคนจะพาคุณผู้ชมไปพบกับหนึ่งคตอบของคาถามนี้จากชีวิตของชาชราคนหนึ่งที่มีอายุข้าม ทศวรรษมาถึง106ปีเย็นแก้วมณีหรือปู่เย็นชาชาลาหลงยุคผู้มีร่างกายแข็งแรงจากบทความนี้นะคะนักเรียนจะเจอคำว่า10โทศวรรษ10บทศวรรษหมายถึง100ปีนั่นเองค่ะตัวอย่างจากบทความไปแล้วนะคะต่อไปมาดูตัวอย่างจากประกาศกันบ้างค่ะเขาบอกว่า องค์กรสหประชาชาติประกาศให้ทศวรรษ2010เป็นทศวรรษแห่งความปลอดภัยทางถนนองค์กรสหประชาชาติเรียกร้องให้ประเทศสมาชิกให้ความสำคัญและผลักดันเรื่องความปลอดภัยทางถนนโดยกำหนดเป้าหมายลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนลงร้อยละห0ิบ จากประกาศนี้นะคะนักเรียนจะเจอคำว่าทศวรรษ2010ทศวรรษ2010หมายถึงช่วงเวลาระหว่างคริสตศตวรรษที่2010ถึงคริสตศตวรรษที่2019นั่นเองค่ะสุดท้ายแล้วนะคะเรามาดูตัวอย่างจากข่าวกันมากค่ะในข่าวเขาบอกว่า ใครจะเป็นฮารลกคนแรกแห่งสหสัสวรรษที่3ก่อนที่จะขึ้นคริสต์ศักราชใหม่เป็นคริสต์ศักราช2001มีความตื่นเต้นที่จะได้ลุ้นกันว่าใครจะเป็นฮารลกคนแรกแห่งสหสัสวรรษใหม่ความน่าจะเป็นก็คือชวนชาติแรกที่จะได้มีโอกาสสัมผัสวันแรกแห่งสหสัสวรรษใหม่หรือคริสต์ศักราช2001ก่อนใครก็คือนิวซีแลนด์และฟิจิ พราะสองประเทศนี้อยู่ทางทิศตะวันออกสิ์ของโลกจากข่าวนี้นะคะนักเรียนจะเจอคําว่าสหัสวรรษที่3สหัสวรรษที่3หมายถึงช่วงเวลาระหว่างคริสต์ศักราช2001ถึงคริสต์ศักราช3000นนั่นเองค่ะจบไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ ที่คุณครูได้สอนนักเรียนเราจะเรียนกันอยู่2เรื่องหลักๆนะคะเรื่องแรกก็คือความหมายของคําว่าทศวรรษศตวรรษและสหัส,สวรรษส่วนเรื่องที่2ก็คือการใช้ทศวรรษศตวรรษและสหัส,สวรรษเพื่อทําความเข้าใจช่วงเวลาในเอกสารต่างๆนะคะแล้วก็นักเรียนอย่าลืมทำาใบงานที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ อีกไม่นานเราก็จะเปิดเทอมได้มาเรียนกันที่โรงเรียนแล้วนะคะขอให้นักเรียนได้รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะจบก,กันไปแล้วนะคะสําหรับการบ้านวันนี้นะคะคุณครูให้นักเรียนนะคะทําแบบฝึกหัดหน้าที่10กับหน้าที่11นะคะเป็นคำถามแบบทดสอบผลการเรียนรู้ตามตัวชี้วัดนะคะมีทั้งหมด10ข้อด้วยกันนะคะ นักเรียนทําลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะคะแต่สําหรับนักเรียนคนใดไม่มีแบบฝึกหัดนะคะคุณครูอนุญาตให้นักเรียนคัดลอกใส่ใบงานได้นะคะส่วนแบบฝึกหัดหน้าที่แบบฝึกหัดหน้าที่เจ็ดถึงหน้าที่เก้านะคะยังไม่ต้องทำนะคะเด็กๆวันนี้ให้ทำหน้าที่สิบกับหน้าที่สิบเอ็ดพอนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการน,นำเสนอคลิปวิดีโอการเรียนออนไลน์ไว้เท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะเด็กๆสวัสดีค่ะ